วันนี้เราจะมาพูดถึงสิทธิประโยชน์ที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ นั่นคือเงินสงเคราะห์ค่าจัดการศพผู้สูงอายุ ที่รัฐจัดให้เพื่อเป็นการช่วยเหลือ ในการจัดการศพของผู้สูงอายุที่ถึงแก่กรรม มาตรวจสอบกันว่าผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง จะต้องมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นสัญชาติไทย และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถยื่นคำขอได้ทันที หากยังไม่มีบัตรแต่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ เช่น รายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี และก็ทรัพย์สินทางด้านการเงินไม่เกิน 100,000 บาท ก็สามารถขอคำรับรองจากผู้อำนวยการเขต นายอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายกเทศมนตรี นายกอบต หรือประธานชุมชนเพื่อยื่นคำขอได้ เมื่อทราบคุณสมบัติกันแล้ว มาดูเอกสารที่จะต้องเตรียมเมื่อยื่นคำขอ 1. สำเนาใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ 2. สำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากว่ามี 3. สำเนาบัตรประชาชนของผู้ยื่นคำขอ 4. สำเนาสมุดบัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำขอ 5. แบบคำขอรับเงินค่าทำศพ และรับรองผู้รับผิดชอบในการจัดการศพ หรือแบบสปส01 และ 6 แบบรับรองหรือแบบสปส02 กรณีผู้สูงอายุมีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่มีบัตรหรือยังไม่ได้ลงทะเบียน ขั้นตอนการดำเนินการก็จะมีดังนี้ 1. ยื่นคำขอ ผู้รับผิดชอบจัดการศพยื่นคำขอภายใน 6 เดือน นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรณสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพมจ ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเทศบาล ที่ว่าการอบต หรือศาลาว่าการเมืองพัทยา 2. ตรวจสอบคุณสมบัติ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบสิทธิ์และเอกสาร หากไม่ผ่านการพิจารณาจะแจ้งให้ผู้ยื่นได้ทราบ หากผ่านการพิจารณา เจ้าหน้าที่จะรวบรวมหลักฐาน และส่งต่อให้พมจต่อไป และ 3. รับเงินสงเคราะห์พมจจะโอนเงินสงเคราะห์จำนวน 3,000 บาท เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่มีสิทธิ์รับเงิน สมมุติว่าคุณลุงของคุณอายุ 65 ปีถึงแก่กรรม ครอบครัวของคุณสามารถยื่นคำขอรับเงินสงเคราะห์ค่าจัดการศพได้ โดยเตรียมเอกสารที่กล่าวถึง และยื่นคำขอที่สำนักงานพมจจังหวัดในพื้นที่ หลังจากการตรวจสอบคุณสมบัติและเอกสารครบถ้วนพมจจะโอนเงินจำนวน 3,000 บาท เข้าบัญชีธนาคารของครอบครัว เพื่อช่วยเหลือในการจัดการศพตามประเพณี หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์และเตรียมเอกสารให้ครบถ้วน เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่